vivo V สามสิบ มาพร้อมกับ Aura Portrait ตัวใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจะดียังไงเนี่ย ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเตยจะมาแนะนำสองตัวนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ vivo V สามสิบ นั่นเอง รุ่นใหม่รอบนี้นะคะ มาพร้อมกันกับ Aura Portrait สามจุดศูนย์ เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยจะดียังไงทุกคนก็คงจะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มเคาะกันเลยดีกว่าค่ะ ไหนๆนะคะ ตัวของ vivo V สามสิบ ตัวนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกันกับ Aura Portrait สามจุดศูนย์ แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า Aura Portrait รอบนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างดีกว่าเดิมยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะสเปคนะคะ ในส่วนของกล้องกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวกล้องของรุ่นนี้นะคะ เขาจะประกอบไปด้วยตัวกล้องหลัง สอง ตัวด้วยกัน และตัวกล้องหน้า หนึ่ง ตัว ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ ให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยค่ะ ตัวกล้องหลังนะคะ กล้องหลักเนี่ยเขาจะเป็นตัวกล้องที่มาพร้อมกันกับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดแปด มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ในตัวนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของ Ultra Wide ค่ะ ที่ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกันกับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็มี Auto Focus มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยส่วนตัวกล้องหน้านะคะ ก็ให้รูรับแสงมาอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เช่นเดียวกัน ข้อดีของรุ่นนี้นะที่เตยประทับใจในด้านของการใช้งานแล้วก็ตัวสเปคเบื้องต้นเนี่ย ก็คือการที่เขาให้กล้องหน้าและกล้องหลังที่ความละเอียดพอๆกันนะคะ มันเลยทำให้เวลาที่ใครนะคะ ที่เป็นสาย content creator ต่างๆ ต้องการจะถ่ายวิดีโอนะคะ หรือว่าถ่ายภาพเนี่ย อยากให้คุณภาพของงานถ่ายภาพที่ได้จากกล้องหน้าใกล้เคียงกับกล้องหลัง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กล้องหลังในการถ่ายอีกต่อไปนะคะ ใช้กล้องหน้าเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เห็นหน้าตัวเองเวลาที่เราถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปต่างๆเนี่ยที่ให้ความคมชัดและคุณภาพเทียบเท่ากับกล้องหลังได้เลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์สาย content creator ได้ดีเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของวิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการถ่ายภาพกันก่อนดีกว่า ว่าการถ่ายภาพของรุ่นนี้เนี่ยจะดีขนาดไหนค่ะ ในส่วนของงานถ่ายภาพนะคะ เตยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเตยชอบ vivo V สามสิบ ตัวนี้มาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังเขาให้ความคมชัดแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะงานถ่ายภาพที่ได้จากกล้องหลังเนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันนะคะกับตัวของ Aura Line Portrait สามจุดศูนย์ รอบนี้ ที่ขนาดของเขาใหญ่มากขึ้นถึง สิบเก้า เท่านะคะ จากรุ่นก่อน แล้วในเรื่องของสีนะคะ แสงไฟที่ได้ออกมาเนี่ยเขามีความนุ่มนวลมีความละมุนมากยิ่งขึ้นด้วย จากที่ตัวของ vivo V ยี่สิบเก้า นะคะ เขาเนี่ยให้ความละมุนมากกว่าเดิมเนี่ยถึง ห้าสิบ เท่าเลยด้วยกัน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น รอบนี้นะคะ vivo V สามสิบ เนี่ยเขามีฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ใส่เข้ามาให้เพิ่มเติมเป็นลูกเล่นให้เราเนี่ยใช้งานการถ่ายภาพให้สนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ยเยอะกว่าตัวรุ่นของ vivo V ยี่สิบเก้า อีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพตัวอย่างนะคะ จากการที่ถ่ายในโหมดการถ่ายภาพทั่วไปก่อนละกัน ในโหมดนี้นะคะเตยต้องบอกก่อนเลยว่าได้ในเรื่องของความคมชัดแบบเต็มๆนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยก็คือ สามารถใช้งานตัวของ Aura Light Portrait ในโหมดของการถ่ายภาพธรรมดาก็ได้นะคะ โดยตัวของ Aura Light Portrait ใน vivo V สามสิบ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมาพร้อมกันกับตัว เอ ไอ หนึ่งตัวนะคะ ก็คือตัวของ เอ ไอ Power Photography ที่เขาจะเป็นการประมวลผลนะคะ ภาพถ่ายแล้วก็สภาพแสงที่เราใช้งานอยู่ แล้วก็ทำการเปิด Aura Light Portrait ให้เรานะคะ ปรับสีของ Aura Light Portrait เนี่ยให้เข้ากับแต่ละสภาพแสง ทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเองนะคะว่าในสภาพแสงแบบนี้จะใช้แสงแบบไหน จะใช้เปิด Aura Portrait ในสีไหนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจัดการให้เองออโต้อัตโนมัติก็ถือว่าสะดวกรวดเร็วไปอีกหนึ่งทางค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ภาพที่ได้เนี่ยได้ความคมชัดดี แล้วก็ส่วนมุมวายเนี่ยก็ถือว่าเก็บภาพแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ได้อย่างดีเลยนะคะ การจับโฟกัสต้องบอกเลยว่าจับโฟกัสได้ไวค่ะ หลุดโฟกัสเนี่ยเตยหาได้น้อยมากๆนะ แต่ถ้าหลุด pose เนี่ยอันนี้เนี่ยคือเตยเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือตากล้องกดทันนะคะ ก็คือจะได้แบบภาพหลุดๆเยอะมาก แต่ว่าไม่เคยหลุดโฟกัสเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของรุ่นนี้เลยค่ะ ส่วน skin tone ที่ได้นะคะ จากการถ่ายภาพในโหมดทั่วไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าจะให้ความเนียนของผิวมากยิ่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังคง skin tone ของผิวเนี่ยที่มันคงเป็นความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ จะไม่ได้แบบขาวจนเกินไป ไม่ได้อมชมพูจนเกินไปค่ะ ก็ยังมีความเป็นผิวที่เป็นผิวอยู่ค่ะ ส่วนในโหมดของการถ่าย Portrait นะคะ ต้องบอกเลยว่าเตยชอบมากๆรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าทำออกมาได้ดีมาก เราสามารถปรับนะคะ ค่า F ปรับการชัดเบลอพื้นหลังได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขายังใส่เป็นตัวของเทคโนโลยีนะคะ ใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ใช้งานใน วี สามสิบ ตัวนี้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Far and Near Lighting นะคะ ที่เป็นการวัดระยะนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถปรับตัวของ Aura Portrait ให้เข้ากับระยะของภาพนะคะ ได้แบบ Real Time เลย หรือว่าจะเป็นตัวของ Smart Color Temperature Adjustment อ่าชื่อยาวมากเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการที่เขานะคะใช้การปรับ Aura Light Portrait ให้เข้ากับโทนสีของภาพค่ะ เป็นการเปลี่ยนโทนสีของภาพให้โทนอุ่นหรือว่าโทนเย็นนะคะ ในแบบที่เราต้องการ ให้มันมีความสว่างของภาพมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราถ่ายภาพก็จะได้ภาพที่มีความคมชัดสูง รวมทั้งนะคะ เวลาที่เราถ่ายภาพเนี่ยก็จะได้ภาพที่สวยแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่โป๊นั่นเอง โดยที่ในโหมดของการถ่าย Portrait ตัวนี้นะคะ เขาจะมีตัวของการใส่ Beauty เข้ามาให้ด้วย ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากถ่ายแค่ถ่ายครั้งเดียวนะคะแล้วจบเลยแบบไม่ต้องไปเข้าแอปต่อไม่อยากเข้าแอปเสริมแล้วอยากให้หน้าสวยเนียนในครั้งเดียวแค่กดชัตเตอร์เนี่ยเปิดโหมด Beauty เพิ่มเติมเข้าไว้นะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าตัวเนี้ยครบจบในหลังกล้องเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องนำไปแต่งต่อนะ แล้วก็ได้ภาพเนี่ยที่สวยตรงใจเลยค่ะ และในส่วนของการถ่าย Portrait เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าใน vivo V สามสิบ ตัวนี้เนี่ยเขาได้ใส่นะคะสไตล์ที่เป็นฟิลเตอร์รูปแบบใหม่มาให้เราได้ลองเล่นกันด้วย นั่นก็คือตัวของ Beach Portrait นั่นเองค่ะ Beach Portrait นะคะเขาเป็นฟิลเตอร์ใหม่ที่ทาง vivo เนี่ยเขาพัฒนาร่วมกันกับอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกนะคะ ให้ได้การถ่ายภาพที่เป็นสไตล์ของการถ่ายภาพซัมเมอร์หรือว่าการถ่ายภาพบนชายหาดนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการแยกการแบ่งนะคะสำหรับการปรับแต่งใบหน้า แล้วก็พื้นหลังเนี่ยแยกกันค่ะ โดยตัวของพื้นหลังนะคะเขาก็จะมีการใส่ bokeh เพิ่มเติมให้ และใบหน้าของเราเนี่ยก็รองรับนะคะการถ่ายรูปในรูปแบบของ เอช ดี อาร์ หรือว่าถ่ายย้อนแสงได้ด้วยทำให้ภาพที่ได้จากฟิลเตอร์นี้นะคะ จะมีความสวยแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงก็ตาม เหมาะมากๆนะคะสำหรับซัมเมอร์นี้ใครมีแผนจะไปเที่ยวทะเลเนี่ยอย่าลืมนะคะพก vivo V สามสิบ ตัวนี้ไปถ่ายด้วยก็ดีค่ะ และถ้าหากว่าคิดว่าการถ่ายภาพใน vivo V สามสิบ รุ่นนี้เนี่ยหมดแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะบอกก่อนเลยสำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์สายรีวิวสายคอนเทนต์อาหารต่างๆ หรือว่าใครที่ชอบถ่ายรูปอาหารเก็บไว้ในเครื่องเยอะๆนะคะ vivo V สามสิบ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่า Aura Light Portrait สามจุดศูนย์ รอบนี้ พัฒนามาให้ใช้ร่วมกันกับอาหารได้แล้วค่ะ โดยเขาจะมีโหมด Aura Light Food Mode นะคะที่เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพอาหารให้ได้น่าทานมากยิ่งขึ้น โดยจะมีการปรับ bokeh พื้นหลังนะคะ รวมทั้งใช้เทคโนโลยี สาม ดี เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพอาหารของเราค่ะ แถมยังเพิ่มในส่วนของความสดใสและความน่าทานให้กับอาหารของเราได้อย่างดีด้วยค่ะ ส่วนงานถ่ายภาพที่ได้จากกล้องหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทั่วไปหรือว่าโหมด Portrait เนี่ย ส่วนตัวเตยมองว่านะคะได้ความคมชัดเนี่ยใกล้เคียงกันกับกล้องหลังมากๆเลยค่ะ แล้วฟีเจอร์ต่างๆนะคะ รวมถึงโหมดต่างๆที่มีมาให้ใช้ในการปรับแต่งในกล้องหน้าเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันกับกล้องหลังด้วยทำให้เราเนี่ยสนุกในการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เซลฟี่ได้มากยิ่งขึ้น แถมยังได้ความคมชัดและคุณภาพที่เทียบเท่ากันกับกล้องหลังได้ด้วย ตัวนี้นะคะเตยมองว่าทำให้การถ่ายภาพเซลฟี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ และอย่างที่เตยเกริ่นไปข้างต้นเลยนะคะ ในส่วนของการถ่ายภาพและการถ่ายวิดีโอเนี่ย รุ่นนี้นะคะถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้เท่ากันด้วยความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมไปเลยเต็มๆค่ะ แต่ว่านะคะในส่วนของกล้องหลังอย่างที่บอกไปว่ามี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้เราได้ใช้งานกันนะคะ แถมในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวกล้องหลังสามารถปรับนะคะ อี ไอ เอส กันสั่นเพิ่มเติมได้อีก สอง ระดับด้วยกัน ถ้าหากว่าใช้การเปิดการกันสั่นในรูปแบบมาตรฐานนะคะ ก็ยังคงสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมอยู่นะ แต่ถ้าหากว่านะคะเป็นการเปิดกันสั่นแบบพิเศษเลยเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะคะ ในการถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยถึงแม้ว่าจะถ่ายความละเอียดสูงสุดได้เท่ากันนะคะ แต่ในกล้องหน้าเนี่ยเขามีแค่เฉพาะ อี ไอ เอส กันสั่นมาให้เราใช้งาน ถ้าหากว่าพูดถึงในมุมการใช้งานจริงๆนะ เตยมองว่า สาย creator นะคะ สาย vlog เนี่ยใช้ตัวกล้องหลังในการถ่าย vlog นะคะ insert สถานที่ insert อาหารต่างๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย หรือว่าถ้าหากว่าเป็นสายที่แบบว่าเป็น creator ที่นั่งพูดเฉยๆนะคะ การใช้งานกล้องหน้านะคะที่ได้ความละเอียดสูง เปิดโหมดการสั่นที่เป็น อี ไอ เอส เล็กน้อยนะคะ ก็ได้คุณภาพวิดีโอที่มีความ smooth ดีเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่เหมาะสมกับ creator ในยุคปัจจุบันมากๆ แถมถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ เป็นสายแบบลง TikTok ลง Reels แบบนี้อ่าอยากจะให้หน้าสวยหน้าผ่องเลยนะคะ โดยที่แบบไม่อยากเข้าแอปเพิ่มไม่อยากให้ดูโป๊ะนะคะ ก็สามารถใช้งานการเปิด Beauty เพิ่มเติมในการถ่ายวิดีโอทางกล้องหน้าและกล้องหลังได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นการใช้งานการใส่ฟิลเตอร์เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเหมือนกัน หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากมีการแบบตัดเบลอพื้นหลังฉากหลังในวิดีโอ ก็สามารถปรับค่า F นะคะในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยค่ะ และสำหรับสายถ่ายวิดีโอไม่รู้จะตัดต่อวิดีโอยังไงนะคะ ในนี้เนี่ยเขามีในส่วนของ Micro Movie นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกันในนี้เขาก็จะมี template ต่างๆ มาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็มีหน้าที่แค่กดถ่ายวิดีโออย่างเดียว หน้าที่ในการตัดต่อต่างๆเนี่ยเดี๋ยวระบบนะคะ ในส่วนของ template เนี่ยเขาทำให้เลยค่ะ ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ สามารถเล่นได้อย่างหลากหลายนะคะ เลือก template ได้ตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากในเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆนะคะ จบไปแล้วเรามาดูในส่วนของการดีไซน์กันบ้างนะคะ การดีไซน์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีสีให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ สีเขียว Green Sea สีขาวนะคะ White Shell แล้วก็นี่สีดำคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ Night Sky Black นั่นเองค่ะ แต่ละสีนะคะเขาก็จะมีการดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าโดยพื้นฐานตัวเครื่องต่างๆเนี่ยเขาจะเน้นเป็นความบางนะคะ ในตามสไตล์ของ V Series ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าบางมากๆเลยนะคะทุกคน รอบๆตัวเครื่องเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆเลย ด้านบนของเขานะคะจะใส่นะคะคำว่า Professional Portrait เอาไว้ด้านบนแบบนี้ด้วย เพื่อให้รู้นะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวจริงในด้านของการ Portrait เลยค่ะ มาพร้อมกันกับช่องของไมโครโฟน หนึ่ง ช่องด้วยกันด้านบนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นช่องของถาดใส่ซิม ช่องของไมโครโฟนนะคะอีกหนึ่งช่องด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็น Type C นะคะ แล้วแล้วก็เป็นช่องของลำโพงนั่นเองนะคะ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่มีปุ่มใดๆเลยนะคะ ตัวปุ่มเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ปุ่มก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power นั่นเองนะ เรียกได้ว่าตัวนี้การดีไซน์ของเขาอะเวลาจับถือแล้วอะดูหรูหราน่าใช้งานมากๆค่ะ ส่วนตัวของโมดูลกล้องรอบนี้นะคะ มาในรูปทรงของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง ชิ้นนะคะ วางเรียงกันบนลงล่างแบบนี้นะคะ ตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องนะคะ ทั้งสองตัว และส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Aura Light Portrait สามจุดศูนย์ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่ดูสวยงามแล้วก็ลงตัวดีมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของด้านหน้านะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะใช้การวางกล้องหน้าเป็นแบบ punch hole หรือว่าเจาะรูนั่นเองนะคะ ตัวรูปแบบหน้าจอของเขานะคะ จะใช้เป็นรูปแบบแบบ ทรี ดี curve นะคะ หรือว่าเป็นหน้าจอแบบขอบโค้งนั่นเอง แต่ว่านะคะตัวนี้เนี่ยเรื่องของหน้าจอคุณสมบัติกินขาดสาย Entertainment และสายเล่นเกมแบบสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็น panel ของหน้าจอนะคะ ที่รุ่นนี้เนี่ยได้เป็น panel หน้าจอแบบ AMOLED ทำให้ได้สีสันที่มีความสดใสแล้วก็คมชัดสูงนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับความคมชัดระดับ หนึ่งจุด ห้า เค เลยทีเดียว สายดูหนังดูซีรีส์ Entertainment เนี่ยไม่ควรพลาดกับหน้าจอระดับ หนึ่งจุด ห้า เค แบบนี้เลยนะคะ โดยส่วนตัวหน้าจอของ vivo V สามสิบ รุ่นนี้นะคะ มาในขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ทำให้ตอบโจทย์นะคะ ในด้านของการใช้งานหน้าจอแบบเต็มตา และยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เอาใจสายเล่นเกมกันแบบจุกๆไปเลยค่ะ แต่จุดเด่นจริงๆนะคะสำหรับเตยเนี่ยในด้านของหน้าจอของ vivo V สามสิบ รุ่นนี้ นั่นก็คือการทำความสว่างสูงสุดของหน้าจอที่สามารถทำได้สูงถึง สองพันแปดร้อย นิตเลยนะคะ เวลาที่เตยเอาไปใช้งานอะแล้วส่วนใหญ่อะจะเน้นการถ่ายภาพกลางแจ้งซะเป็นหลักนะคะ เวลาที่เราถ่ายภาพกลางแจ้งบางทีเนี่ยถ้าหน้าจอสู้แสงไม่ดีเนี่ยแสง drop นะคะทำให้หน้าจอมองไม่เห็นบางทีเราก็ไม่รู้ว่า compose ที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันเข้ากับภาพหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าได้ความสว่างสูงสุดของหน้าจอที่สูงแบบนี้ทำให้เวลาที่เราใช้งานกลางแจ้งเนี่ยยังเห็นหน้าจอแบบสบายๆเลยค่ะ และสำหรับสายเล่นเกมและการทำงานทั่วไปนะคะ กับตัวของ vivo V สามสิบ รุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกันกับชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็นตัวของ Snapdragon เจ็ด Gen สาม ค่ะทำให้เวลาที่เราใช้งานนะคะ ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างลื่นไหล ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปนะคะ ได้อย่างดีแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลายเลย ขนาดความจุที่ให้มาในเครื่องนะคะ ให้ขนาดความจุแรม สิบสอง กิก มาพร้อมกับ Memory Booster ได้สูงสุดอีก สิบสอง กิกด้วยกัน ส่วนขนาดรอมนะคะ ให้มา สอง ขนาดก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก อันนี้สามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการของเพื่อนๆ แล้วก็การใช้งานของเพื่อนๆได้เลยนะคะ การเล่นเกมนะคะ เตยเอาไปเล่นเกมทั่วไปอย่าง อาร์ โอ วี พับ จี เนี่ยสามารถตั้งค่าสูงนะคะได้เลย แล้วการเล่นก็ถือว่าทำได้ลื่นไหลดีนะคะ หรือว่าจะเอาไปเล่น Genshin Impact เนี่ยรุ่นนี้ก็ยังคงสามารถเล่นได้ แต่ว่าการปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะ ส่วนความร้อนนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็เกิดความร้อนได้นะคะ แต่จะไม่ได้ร้อนแบบร้อนจัดหรือ overheat นะคะ จะเป็นความร้อนแบบอุ่นๆเท่านั้น อันนี้เข้าใจได้ด้วยตัวเครื่องของเขาเนี่ยมีความบางมากๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจเลยก็คือในส่วนของการจัดการความร้อนมากกว่าค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะใส่ตัวของ Ultra Large Smart Cooling System นะคะ เป็นระบบระบายความร้อนขนาดใหญ่มาให้เราได้ใช้งานกัน ทำให้เวลาที่เครื่องเกิดความร้อนนะคะ จากการใช้งานในด้านของการเล่นเกมนะคะ เกิดขึ้นเนี่ยเราพักเครื่องไว้เพียงแค่ สองถึงสาม นาทีนะคะ ในห้องแอร์เนี่ย เครื่องก็จะกลับมาเป็นอุณหภูมิปกติให้เราได้ใช้งานต่อกันได้แล้วค่ะ ในส่วนของการทำงานนะคะ vivo V สามสิบ รุ่นนี้เนี่ยทำงานอยู่บน Funtouch โอ เอส สิบสี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะรองรับการใช้งาน ห้าจี สอง Nano SIM Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสี่ ได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายในส่วนของสเปคก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้ vivo V สามสิบ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แถมยังรองรับการชาร์จไวได้สูงถึง แปดสิบ วัตต์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าใครอยากได้ในส่วนของโทรศัพท์มือถือที่ใช้แบตได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็การชาร์จไวๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์เลย เพราะเตยได้ลอง test ชาร์จมาแล้วนะคะ แปดสิบ วัตต์ของเขาเนี่ยสามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าสิบหก นาทีเท่านั้นค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากสเปคทั้งหมดที่เตยเล่าให้ฟังเดี๋ยวเตยมาขอให้ฟังนะว่า vivo V สามสิบ สำหรับเตยมีตรงไหนที่เตยชอบบ้าง และมีตรงไหนที่เป็นข้อสังเกตให้กับทุกคนกันบ้างค่ะ ข้อที่เตยชอบที่สุดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพค่ะที่รุ่นนี้นะคะ ให้กล้องทุกตัวเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูง แถมยังสามารถใช้ Aura Light Portrait ได้ด้วย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ฟีเจอร์ที่ให้มาในการถ่ายภาพเนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันแบบสุดๆเลย ถัดมาอย่างที่สองก็คือในเรื่องของหน้าจอค่ะ ที่ได้ทั้งหน้าจอที่เป็นหน้าจอ AMOLED ให้ความละเอียดสูงระดับ หนึ่งจุดห้า เค และยังไม่หมดนะคะ ยังให้ความสว่างสูงสุดได้สูงถึง สองพันแปดร้อย นิตอีกด้วย และส่วนที่สามนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของแรม ที่ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะให้แรมมา สิบสอง กิกแล้วยังสามารถเพิ่ม Memory Booster ได้สูงถึงอีก สิบสอง กิกด้วยกัน และสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่รองรับการชาร์จไวสูงถึง แปดสิบ วัตต์ค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันบ้างสำหรับ vivo V สามสิบ รุ่นนี้เนี่ยเตยมองว่าก็คือในส่วนของลำโพงเดียว หนึ่ง ข้อนะคะ กับอีกหนึ่งอย่างก็คือรุ่นนี้เนี่ยไม่รองรับการเพิ่ม micro เอส ดี card นะคะ ก็มีเพียงแค่ สอง ข้อนี้ที่เป็นข้อสังเกตของ vivo V สามสิบ รุ่นนี้ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังสนใจ vivo V สามสิบ ห้าจี รุ่นนี้อยู่นะคะ ในขนาดความจุ แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยเปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นขนาดความจุ แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะคะ เปิดตัวมาในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มนะสำหรับแค่ในเรื่องของตัวกล้องที่ได้คุณภาพสูงแบบนี้ แล้วหน้าจอที่ให้คุณภาพอัดแน่นแบบนี้เนี่ย เป็นเตยเตยก็ซื้อนะ เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเนี่ย หรือว่าคิดเห็นไม่เหมือนกับเตย คอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับใบเตย แล้วก็ทีมงานของเราทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ หรือถ้าหากว่าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย